เคารพเฮีย ชุมบี เทกุซัมจังแพทเทิร์นสาม ข้างหน้า ทูน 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 พะโล ชุด ชุมบี ตั้งการ์ดเตะฮานากิชุมบี ชิจัก เก้า แบ็คคิก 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 เก้า แบ็คคิก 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 พะโล ชุด เคารพเฮีย ตั้งการ์ดเตะฮานากิชุมบี ชิจัก ชุด เคารพเฮีย ชุด เคารพเฮีย ตั้งการ์ดเตะฮานากิชุมบี ชิจัก ชุด เคารพเฮีย